สวัสดีครับ ร้านสามารถคาร์เซ็นเตอร์สุราษฎร์ธานีนะครับ เรามาแนะนำรถเข้าใหม่สวยน่าใช้กันหนึ่งคันนะครับ วันนี้ เป็นรถไซส์เล็กนะครับ อีโคคาร์เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองนะครับ พ่อบ้านแม่บ้านซื้อกับข้าวนะครับ ส่งลูกโรงเรียน รถจดทะเบียนปี 2013 นะครับ เป็นตัวท็อปเลยนะครับ GLS Push Start ไมล์วิ่ง 120,000 กิโลเมตรนะครับ รถบ้านต่อมือเดิมๆนะครับ มาพร้อมล้อแม็ก ยางสภาพ 90% นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ push start เรียบร้อยนะครับ ไมล์วิ่ง 125,000 กิโลเมตรนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องครั้งต่อไปที่ 130,000 นะครับ ตามกาลน้ำมันนะครับ มีจอให้นะครับ ภายในสวยงามนะครับ สะอาดเอี่ยมอ่องเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนหลังกันนะครับ เล็กๆกระทัดรัดนะครับพรมปูพื้นมีให้นะครับ สวยนะครับปลอดอุบัติเหตุ 100% นะครับ กระจกไฟฟ้า อุปกรณ์ไฟฟ้าใช้งานได้หมดนะครับล้อแม็กสวยงามนะครับ คันนี้ไฟแนนซ์จัดได้นะครับ ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ก็ผ่อนเดือนละประมาณ 3,000 บาทนะครับ ห้องเครื่องสวยๆเดิมๆนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับ ห้องเครื่องสวยๆเดิมๆเลยรับประกันปลอดอุบัติเหตุ 100% นะครับ รับประกันหลังการขาย 10,000 กิโลเมตรนะครับ หรือ 6 เดือนสำหรับมิตซูบิชิมิราจนะครับจดทะเบียนปี 2013 นะครับ ราคา 148,000 บาทนะครับไฟแนนซ์จะได้เต็มเลย ถ้าลูกค้ามีประวัติเช่าซื้อดี ไม่ติดเครดิตนะครับ ผ่อนเดือนละประมาณ 3,000 บาทนะครับ ออกรถฟรีดาวน์ได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเครดิตตัวลูกค้าเองนะครับ แล้วก็เงื่อนไขเป็นไปตามการกำหนดของธนาคารนะครับ ตอนหลังสัมภาระใส่ได้นะครับ เหมาะสำหรับรถใช้ในเมืองนะครับ เป็นรถตัวท็อปจะดูรอบๆกันอีกครั้งนะครับ อย่าลืมนะครับที่สามารถคาร์เซ็นเตอร์สุราษฎร์ธานีนะครับมิตซูบิชิมิราจนะครับจดทะเบียนปี 2013 สีเขียวสดใสล้อแม็กสวยงามนะครับ ยาง 90% นะครับ รับประกัน 10,000 กิโลเมตรหรือ 6 เดือนนะครับ 062-359-8000 นะครับไฟแนนซ์จัดได้นะครับ ราคา 148,000 บาท เงินสดลดได้นะครับ เงินสดลดได้นะครับ ลดได้เท่าไหร่ก็เดี๋ยวมาคุยกันต่อรองกันนะครับ ทดลองรถ ทดลองขับกันนะครับไฟแนนซ์จัดได้เต็มเลยนะครับ 148,000 บาท ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้าเองด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ